ใช้ไหมพรมสี่พายเข็มเบอร์สี่ ขึ้นต้นด้วย สามสิบแปด ห่วง แล้วถักสัญลักษณ์ตัวทีไปจนจบแถว แถวต่อมาเราก็ถัก ทีหนึ่ง หกครั้ง แล้วก็ถักสัญลักษณ์ A หนึ่งครั้ง ถักในวงเล็บนี้จนจบแถว แถวต่อมาก็ถัก T ไปจนจบแถว เมื่อขึ้นไปอีก สองแถวก็จะถึงส่วนหน้าอก ก็ให้เรานับว่าเราถักได้กี่หลักแล้ว ให้เว้นหลักที่จะเป็นช่วงแขนไว้ สิบสอง ห่วง แล้วนับดูว่าเราเหลือกี่ หลัก หารครึ่งมาเป็นอกหน้าและอกหลัง วิธีถักก็คือการที่เราเชื่อมต่อ หลัก ของอกหน้าและอกหลังด้วยโซ่หก เมื่อได้เป็นแผ่นหน้าและแผ่นหลังแล้วก็เก็บส่วน ของ แขนให้เรียบร้อยด้วยการสลับสี เราก็จะได้สาวน้อยบูบูบูด้วย กระโปรงที่สวยงามนี้นะคะ